พอรู้บ้างว่าแต่เท้าคนนี้นิสัยแปลกประหลาดแต่จะรับลูกศิษย์ในสถานการณ์นี้เนี่ยนะ คำชี้แนะของราชธินานามพรหมยุทธ์ถือเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจอย่างมากสำหรับวิญญาจารย์ทุกคนทั้งยังรักษาชีวิตได้แล้วเจ้าเด็กนี่จะปฏิเสธได้ยังไง
คารวะเป็นอาจารย์นะได้ แต่ข้ามีเงื่อนไขอ๋อ นางเป็นคู่หมั้นของข้าและเป็นคู่ทักษะรวมวิญญาณยุทธข้าด้วยเจ้าห้ามทำร้ายนางทักษะรวมวิญญาณยุทธงั้นเหรอ ดีมากข้ารับปากเจ้า เราเป็นเพื่อนที่รู้ใจกันที่สุด ร่วมมือต่อสู้กันมาตลอดห้ามทำร้ายพวกเขาด้วย
นายเท้าพวกเขาเป็นเป้าหมายในภารกิจของเรา
มันเกี่ยวกับเป้าหมายภารกิจข้าตัดสินใจเองไม่ได้แต่ข้ารับปากเจ้าได้ งั้นข้าจะฆ่าคนหนึ่งแล้วกัน
เป้าหมายพวกเจ้าคงเป็นข้าสินะ คนอื่นปล่อยพวกเขาไป ลงโทษข้าได้เลย
เสี่ยวซาน
ฮะ พ่อหนุ่มเจ้าฉลาดมากแต่ว่าคนฉลาดส่วนใหญ่อายุมักจะไม่ค่อยยืนนะในเมื่อเพื่อนเจ้ายอมเสียสละถึงขนาดนี้เจ้าก็ไม่ต้องมาต่อรองแล้ว เดี๋ยวข้าจะมอบความสุขให้เขาเอง ไม่ได้ เจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์เป็นทีม หากก้าวหรือถอยพร้อมกันไม่ได้ คิดว่าข้าไปต่อคนเดียวจะสำเร็จได้งั้นเหรอฮะสำเร็จเหรอ หากเจ้าอยู่เรียนรู้เพียงแค่นี้ก็อย่าเอ่ยถึงความสำเร็จเลย หยุดพล่ามเถอะ รีบลงมือ งั้นข้าจะจัดการกับถังซานก่อนแล้วกันแล้วค่อยจับตัวเจ้ากลับไป ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะไม่ยอมก้มหัวให้ข้า พรสวรรค์เจ้ายอดเยี่ยมข้าจะพาเจ้ากลับไปให้หมด สั่งสอนให้ดี <laughs> ทักษะที่3ค่ายกลลมปราณ
ปิดกั้นเราได้ในชั่วพริบตา
พี่ซานข้าขยับไม่ได้แล้ว
ใช้พลังวิญญาณไม่ได้อะ
<laughs>